โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ มาแจกสคริปต์แบบ Blox Fruits นะ อันนี้ก็เป็น auto farm กล่องนะครับ หีบสมบัตินั่นเองนะครับ ไม่โดนเตะด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ค่อนข้างวาร์ปเร็วนะครับผมไม่โดนแบนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น auto farm นะครับของค่าย Upcoming Hub นะครับ มันชื่อมันอ่านยากนะครับ ผมออกเสียงไม่ถูกนะครับ ต้องขอโทษด้วยนั่นเอง ก็อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแจกสคริปต์นะคามีฮับนะครับผมก็เป็นสคริปต์หา key นะครับผมก็มี key ให้หานะครับทุกคน โอเคงั้นทุกคนก็กด get key ไปเลยนะครับหนึ่งรอบนะครับโอเค หลังจากนั้นนะก็เอาลิงก์เนี่ยไปวางใน Google Chrome นะครับอ่ะมันจะเข้าเว็บไซต์มาก็กดตามผมเลยเนาะก็เปิดเป็น Google Chrome นะครับ เปิดเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะอ่าแล้วก็รอเว็บไซต์มันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับรอให้มันขึ้น Free Access แล้วก็ค่อยกดนะครับอ่า กดไปเลยนะครับ Free Access นะครับ นี่นะครับก็มันก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ทำประมาณสามรอบนะ เดี๋ยวทุกคนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดมาในตอนที่ได้เนาะตอนนี้ก็ได้ key แล้วนะครับ ก็มากดตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดเป็นไฟล์เนาะแล้วก็กดเปิดไฟล์นะครับ นี่ก็จะเป็น key ที่เราจะนำมาใส่สคริปต์นะฮะโอเค หลังจากนั้นก็วางสคริปต์ไป วาง key ไปสิพูดผิด แล้วก็กดตรวจสอบ key ไปเลยนะครับ ก็คือ อันข้างบนสุดนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ ผมมา ที่มันขึ้นจาก get key นะครับก็กดไปนี่ครับ ก็จะรันให้แล้วนะครับ ค่อนข้างเท่เลยนะแอป Alchemy Hub นะครับ ก็ไปแปลไทยมันคือเล่นแร่แปรธาตุนะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันผู้สร้างทำไมตั้งชื่อแปลกๆจัง อ่า ตอนนี้ ยู ไอ ก็รองรับทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือนะครับ อ่า แล้วก็มาที่เมมนะครับผม แล้วก็มาเลือกอันแรกก็คือ no อะไรสักอย่างนะครับ นี่นะ แบบว่า no อะไรไม่รู้ แล้วก็มาเลือกหมัดนะครับ แล้วก็เปิดฟาร์มไปเลยนะครับผม นี่เลยเรามาดูกันนะครับ ว่าจะฟาร์มเร็วไหมเนาะ ในคลิปนี้นะครับ พี่ไม่ได้กอเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ เร็วมากนะครับวาร์ปก็เร็วอยู่เนาะ นี่นะครับ อันนี้คือความเร็วในการฟาร์มของค่ายเขานั่นเองนะครับ ก็ต้องแลกกับการหา key นิดนึงนะ ผมลืมไปการแคปภาพแบบนี้มันทำให้ผมแบบว่าติดเหลือง <laughs> ขอโทษขอโทษ ก็เอออย่าลืมไปฝากติดตามร้านผมด้วยนะครับ ก็คือร้าน Happy Shop นะครับ เป็นร้านเติม Free Fire นะครับ ก็ใครขอร้อง อาร์ โอ วี เดี๋ยวก็จะสร้างขึ้นนะ ก็ไปเข้ากลุ่มด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะ ก็ใครที่ใช้บริการพี่เนี่ยก็จะดีใจมากๆเลยนะครับ ก็อยากเห็น เอฟ ซี ตัวเองมาเติมร้าน โอเคนะครับ ต่อไปเป็น auto เปิดกล่องนะครับทุกคน อ่า ก็เปิดตามที่ผมเปิดเลยเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือวาร์ปไปเจ็บนะครับทุกคน มันจะมีวาร์ปกับแบบ reset ตัวนะครับ reset ตัวไม่ได้นะครับ อันนี้คือวาร์ปนะครับ มันไม่เชิงวาร์ป มันคือลอยไปนั่นแหละนะครับ นี่เลยนะครับ เจ็บรัวๆเลยนะฮะ นี่เลยนะ ไว้เจ็บไว้ อ่า เอาถ้วยแอดมินนะครับ อ่า นี่นะครับ วาร์ปเร็วมากนะครับ นี่ก็สามารถปิดได้นะครับ อันนี้พี่ก็มาใช้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสอนลงดันนะครับ อันนี้ก็พี่เลือกเป็นดันสั่นนะครับ แล้วก็เปิด auto ซื้อชิปไปนะครับ ซื้อชิประยะไกลเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดดันไปเลยนะครับผม แล้วก็รอสักพักนะครับ นี่กดดันให้แล้วนะ ผมก็เปิดคิวออร่านะครับ แล้วก็ auto ย้ายเกาะนะครับ แล้วก็ auto awake ผลปีศาจ ไม่รู้ว่าพี่จะเปิดทำไมนะพี่ไม่รู้เนาะ โอเค แล้วก็รอนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาที่ดันแล้วนะครับ เป็นดันของผลสั่นนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าดันเนี่ยเขาจะจบประมาณกี่นาทีเนาะ อ่า โอเค ก็คิวออร่ามอนก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามอนก็ต้องมาอยู่ใกล้ๆจริงๆนะครับ มอนถึงจะตายนั่นเองเนาะ ก็ที่สังเกตดูเนาะ ก็สามารถใช้ฟาร์มได้นะครับ โอเค ตัดไปเลยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็มาถึงด่านบอสแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณเจ็ดนาทีนะถึงจะจบดันนะ นี่ครับ เจ็ดนาทีจบดันแล้วนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้บ๊ายบายครับผม